ค่ะ ชื่อทานทิพย์นะคะ ชื่อเล่นแนทนะคะแนทจากทางบริษัท Aware Corporation ค่ะก็คือเน้นในส่วนของงาน
ครับผม
ไอ ที แล้วก็ซอฟต์แวร์ Development ค่ะ
อ๋อไอ ที และซอฟต์แวร์ อยู่ในกรุงเทพหรือเปล่าครับ
กรุงเทพค่ะ
วันนี้ตำแหน่งงานที่สนใจจะมา search กับเราเป็นตำแหน่งอะไรครับผม
Front End Development ค่ะ ที่เป็นตัวภาษาจะเป็น React ค่ะ
โอเค Front End Developer ใช่ไหมฮะสาย
Front End Development อ่า
ไอทีนะ
วันนี้
Front End Developer โอเคนะ
ครับผม
ภาษาจะเป็น React
React ค่ะ
เดี๋ยวเอาชื่อตำแหน่งก่อนนะครับ
Yeah
คือถ้าเป็นในส่วนของชื่อตำแหน่ง คือถ้าเป็น Front End เนี่ยในชื่อเนี่ยจะไม่เยอะแล้วบางทีสะกดต่างกันบางคนมี dash นะครับถามคุณแนทอย่างนี้ว่าถ้าได้ภาษาตัว
ครับ
React ชื่อตำแหน่งบางท่านอาจจะเป็น
ครับ
Developer เฉยๆ บางท่านเป็น Front End บางท่านเป็น Full Stack ใช้ได้หมดไหมถ้าได้ภาษา
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่
คือจะมีเจอปัญหากับเรื่องของเวลาหาคน developer เนอะเพราะว่าบางครั้งชื่อตำแหน่งมันก็จะไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็อาจจะขึ้นชื่อว่าเป็นโปรแกรมเมอร์เฉยๆ
ครับ
บางคนก็เป็น developer เฉยๆ หรือบางครั้งหลายๆครั้งที่เราเจอก็คือเอาชื่อภาษานั้นนะคะมาเป็นชื่อตำแหน่งเลย
ครับ ครับ
งานอันนี้ไม่ยากก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ จริงๆ ถ้าในส่วนของชื่อตำแหน่งเนี่ย เดี๋ยวผมแนะนำว่าเราเลือกตัวที่ระบบแนะนำเพิ่มมาด้วยไม่ว่าจะเป็น developer front end นะ web developer software developer นะ
ครับครับ
full stack นะครับ Java กับ
อืม
dot net อาจจะเว้นไว้นะครับเพราะเราเน้นที่
ครับ
React นะครับแล้วก็อย่างที่คุณแนทแจ้งเมื่อสักครู่จริงๆ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งถ้าเราพิมพ์เพิ่มชื่อตำแหน่งเองเป็น
ครับ
React ไปด้วย คือบางคนเอาภาษาที่ตัวเองถนัดมาใส่เป็นชื่อตำแหน่งนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่
ครับ
React ไปด้วยนะฮะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ถ้าสาย ไอ ที ก็อย่างที่ทราบกันเดี๋ยวเรามาเน้นที่ keyword คุณแนทเป็น React ตัวเดียวเลยไหมครับ
มันเป็นภาษาหลักมากกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าจะต้องใช้ก็คือกลุ่มพวก
อืม
JavaScript อะค่ะ
เป็น React คู่กับ JavaScript ใช่ไหมฮะ
แต่ว่านะ ครับ
เนี่ยค่ะ
โอเคงั้น
แล้วก็คือสอบถามนิดนึงค่ะ ในส่วนของภาษาโปรแกรมอะค่ะ มันจะมีพวก framework ด้วย
ครับ
มันสามารถแบบ
อืม
search เพิ่มไปได้ไหมเอ่ย ซึ่งถามว่ามันมันก็จะทำให้คนน้อยลงแหละ แต่มันก็จะทำให้ได้คนที่ตรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ค่ะ
อืมครับ
ใช่ เรามี เรามี keyword แนะนำไว้ด้วยนะครับ
ก็ จริงๆ แนะนำให้ใส่ แต่แจ้งคุณแนทแบบนี้เผื่อบางท่านเข้าใจผิด
ครับ
keyword เนี่ย ถ้าใน Search Engine ของ JobTopGun นะครับ ถ้าเราใส่หลายคำ จะมีโอกาสให้เจอเยอะขึ้น
อืม
เพราะว่านับเป็นหรือนะครับเราจะนับเป็น
ครับ ครับ
and เพราะชื่อตำแหน่งกับ keyword แต่ถ้าเป็น keyword ด้วยกัน สมมุติใส่ React ด้วยใส่
ครับ
Java ไปด้วยจะนับเป็นหรือนะครับ แต่ว่าระบบจะ priority คนที่มี keyword เยอะสุดขึ้นมาให้ก่อน
ครับ
นะครับงั้นอันนี้ผมใส่ React แล้วก็ด้านล่างเนี่ยที่คอมพิวเตอร์มันแนะนำเพิ่มนะฮะ จะเห็นว่ามี frameworks อันนี้ผมผมเพิ่ม framework ไปให้ด้วย
ครับ
JavaScript นะครับที่ mention ไปเมื่อสักครู่นะฮะมีตัวอื่นอีกไหมครับ
ครับ ครับ
หรือว่าประมาณนี้ก็ได้
รบกวนลบคำว่า framework ออกนิดนึงค่ะ
ครับ
แล้วก็มันมีตัว หนึ่งที่อยากให้ใส่อะค่ะจะเป็นมันใส่เพิ่มเข้าไปเองได้ใช่ไหมคะ
ได้นะครับ
อ๋อโอเคค่ะเป็น
พวก Node.js นี้ด้วยไหมฮะ
Node มันจะไปหลังบ้านเยอะไปค่ะแต่
อ๋อไปหลังบ้านอ๋ออาจจะไม่จำเป็นครับ
ผมหมดไม่เป็นไร มีคำไหนที่คุณแนทอยากใส่เพิ่มนะครับ
ค่ะ เป็น tool ของ React อะค่ะมันจะชื่อว่า Redux R E D U X
อ่า R E D U X Redux นะฮะโอเคเดี๋ยวลองใส่ไปเพิ่มด้วยนะฮะโอเคงั้นงั้นสามคำนี้ก่อนก็ได้นะครับดีไหมฮะนะฮะสามคำนี้เน้นเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองไปดูผลลัพธ์ครับ
นะครับเกือบเกือบ หกพัน คนนะครับจริงๆชื่อตำแหน่งคือตอนนี้เราเลือกไปเยอะเพราะฉะนั้นคุณแนทชื่อตำแหน่งเราก็จะมีหลากหลายนะครับอยู่ในตาม choice เราเลือกไว้อาจจะเป็น
ครับ ครับ
full stack อาจจะเป็น front end นะฮะแต่จะเห็นว่าระบบจะ
ใช่ครับ
priority คนที่มี keyword เยอะเพราะฉะนั้นเวลาคุณแนทไป search เองไม่ต้องกังวลนะครับว่าใส่ keyword เยอะแล้วจะเจอน้อยใส่เยอะเนี่ยจะเจอเยอะนะฮะเนี่ยอย่างแรก React
เดี๋ยวน้อย เยอะ ครับ
อืม
Redux นะฮะ JavaScript
แต่มันไม่สามารถทำให้เป็นและได้ใช่ไหมคะหมายถึงว่ามันเป็นการ search จะเป็นหรือถูกไหมเอ่ย
เป็นหรือใช่แต่จริงๆมันมีค่าเท่ากับและเพราะว่าคนที่เป็นและเนี่ยจะมากองอยู่ข้างบนก่อน
ครับ ใช่
อ๋อ
อ่าอ่าถ้าถ้าถ้าอธิบายแบบง่ายๆนะครับ
มีหลายๆคำที่เราใส่ไว้ครับก็จะมาเป็นลำดับต้นๆไว้เลย
ใช่ครับอย่างคนที่สองเดี๋ยวลองสไลด์ลงมานะครับทีมงานอ่าอย่างคนนี้ก็จะมีเนี่ยครับ React Redux นะฮะ JavaScript นะฮะจะเห็นว่าเนี่ยสองคนแรกก็จะมีทั้งสามคำที่เราใส่นะครับอ่าเดี๋ยวลองสไลด์ลงใหม่นิดนึงแล้วก็อย่างเนี้ยจะจะจับจากตัวไฟล์แนบด้วยนะครับคือบางคนเขียนมาใน
ครับ ครับ
Super Resume ด้วยแล้วก็ในไฟล์แนบที่เป็น
ครับ
attach resume ของเขาเองเนี่ยมันก็จะจับเช่นเดียวกันนะครับเนี่ย
ครับ
Native React Redux นะครับ
ใช่ครับ
Java นะฮะแต่เบื้องต้นเอาจากคำก่อนนะครับคุณแนทแบบนี้น่าจะตรงกับที่เราหา step หนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อยากลองอะไรเพิ่มไหมในส่วนของตัว
อืม ครับ
qualification นะครับ
คือของ Aware ค่ะเรามีสาขาอยู่ไม่ใช่แค่กรุงเทพอย่างเดียวนะคะเรายังมีที่เชียงใหม่ที่เชียงรายเพราะฉะนั้นคือถ้าเป็น
ครับ ครับ
location อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากค่ะแต่จะซีเรื่องของประสบการณ์ทำงานจริงเพราะเราก็ต่างรู้ว่าคนหลายๆคนก็คือใส่ทุกอย่างที่แบบบางคนเรียนมาเนาะแต่ว่าไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ อืม ครับ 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 อ่าอืม
คืออาจจะรบกวนแบบถ้าเป็นพวกปีประสบการณ์ได้ไหมคะ
น้อยกี่ปีอย่างน้อยประมาณกี่ปีดีครับ
ของตำแหน่งนี้มันจะเป็นสองขึ้นไปประมาณนี้ค่ะ
อ่าสองขึ้นไปโอเคอายุอะไรซีเรียสไหมครับเดี๋ยวลองทีมงานลองรับก่อนก็ได้
ขึ้นไป ครับ
อายุไม่ซีเรียสค่ะ
วุฒิการศึกษาไม่จำเป็นว่าต้องเป็นปริญญาโทอะไรใช่ไหมครับปริญญาตรีก็ได้
อ๋อไม่ค่ะปริญญาตรี
แต่จริงๆถ้าวุฒิเนี่ยถ้าเป็นตำแหน่งที่ส่วนใหญ่ผลลัพธ์ขึ้นมาเป็นปตรีอยู่แล้วเราก็จะไม่ได้แนะนำให้ต้องไปกรองเพิ่มนะครับยกเว้นบางตำแหน่งแบบโหขอโทเท่านั้นขอปวสเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยจะแนะนำให้ไปกรองเพิ่มนะครับอันนี้ก็จริงๆตัดคนที่ประสบการณ์ไม่ถึงสองปีลดลงไปหน่อยนึงนะครับตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ
ครับ
สี่พันสองร้อย กว่าท่านนะครับก็
ครับ
ค่ะ
ยังคงตัว wording เหมือนเดิมนะเนี่ย keyword ก็เป็นพวกภาษาที่เราใช้นะ React
ใช่ครับ
นะครับ JavaScript นะฮะสไลด์ลงมานะครับประมาณนี้ชื่อตำแหน่งก็หลากหลายนะครับบางท่านเนี่ยใช้เป็น
เอามาก่อน ครับ
software engineer นะฮะอย่างนี้นะฮะต้องถามคุณแนทว่าแต่จริงๆผมคิดว่าตำแหน่งนี้ด้วยโจทย์ที่ให้มาค่อนข้างตรงนะครับคือเราก็พิมพ์ภาษาไปตามนี้เลยแค่
ครับ ครับ
คอมมาให้ครบนะครับแต่คุณแนทดูผลลัพธ์แล้วเป็นยังไงบ้างตรงหรือยังครับ happy หรือยังฮะ
ครับ ครับมาตรงกับที่อยากได้ไหมครับ
มันก็มีคนที่ เข้าเกณฑ์ค่ะแล้วก็อาจจะมีคนที่เหมือนใช้
ครับ
React เป็นตัวเสริมเท่านั้นอะไรแบบนั้นค่ะอย่างคนเมื่อกี้ค่ะที่ไล่ลงมาอย่างคนเนี้ยที่เป็น
อืม ครับ ครับ
พี เอช พี Dev เลยอ่ะก็คือเขาน่าจะ
ครับ
Back End พี เอช พี แล้วก็
ครับ
Front End เป็นของ React อะไรแบบนั้นนะคะ
อืม ครับ
เพราะซึ่งแบบหลายๆ candidate บางคนส่วนใหญ่เราก็ต้องโทรคุยก่อนอยู่แล้วค่ะเพราะบางบางทีเขาก็แบบอาจจะไม่ได้ใช้แล้วอะไรแบบนั้นด้วยค่ะ
ครับอาจจะเคยมีประสบการณ์ในการใช้มา
ใช่ใช่ค่ะเลยจะมาถามด้วยค่ะว่าอันแรกคือชื่อตำแหน่งมันจะ
ครับ
search ณชื่อปัจจุบันที่เขาทำงานหรือว่าอดีตรวมไปด้วยอะคะ
จริงๆจะรวมชื่อในอดีตด้วยแต่ว่าจะระบบจะ priority ชื่อปัจจุบันก่อน
นั้นก่อนครับ
อื
นะครับนะฮะ
ม
ส่วนคุณสมบัติอย่างอื่นก็อาจจะมาจากคำ
แต่
keyword ที่เราใส่ไว้ในข้อมูลนะครับในการกรอง
ใช่ครับแต่จริงๆผมว่าวิธีการประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าในส่วนของ detail งาน อันนั้นก็อย่างที่คุณนัทแจ้งผมว่าอาจจะต้องลองไปโทรคุยดูนะครับ
ครับ
ค่ะ
ดีไหมฮะแต่แต่
อันนี้การเรียงมันจะรวมไปถึงที่เขา active ล่าสุดอยู่ด้วยไหมคะ
เรียงคนที่ตรงที่สุดก่อนครับ สมมุติถ้าคนที่มีทั้งสามภาษาตรงกันเนี่ย คนนั้นจะถูกขึ้นมาก่อน
ครับ
แล้วถ้ามีสองคนที่ตรงเท่ากันเนี่ย
อืม
ระบบจะเรียงคน
ครับ
active ขึ้นให้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าคนที่ตรงใจที่สุดไม่ได้
อืม
active ที่สุดก็จะขึ้นมาก่อนนะฮะจะเป็นในลักษณะนั้นครับ
อ๋อ เราสามารถแบบเลือกคนเรื่องของที่เขาเข้าระบบล่าสุดได้ไหมอะคะ
ได้ครับ ได้ครับ ก็จะมีฟิลเตอร์
จริงตัวกรองมีนะครับครับมีตัว
อ๋อ
อ่า
กรองอีกหนึ่งตัวนะฮะเข้าสู่ระบบระยะเวลาก็เลือกได้หนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนสามเดือนหรือว่าหกเดือนนะครับ
ค่ะปัญหาหนึ่งของการหาคนไอทีอะค่ะเนื่องมาจากว่าคนมันจำกัดเนาะแบบคนมันจะมีจำนวนน้อยกว่าตำแหน่งงานเพราะฉะนั้นแบบบางครั้งการที่แบบ
ครับ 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 การแข่งขันก็จะเยอะหน่อยครับ
ถ้าสมมติแบบ คือปกติถ้าเป็นตำแหน่ง back office ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะแบบสามเดือนหรือหกเดือนเขาก็ยังไม่ไปแต่ว่าพวกไอทีเนี่ยมันแบบ
ครับ ครับ
quick quick win มากค่ะคือแป๊บเดียวคือหลุดละอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ ได้งั้นอาจจะใช้วิธีการวันนี้ที่เราลอง
ก็
search ให้ดูวันนี้ไปไปใช้ปรับใช้ได้นะครับ
คุณแนทอาจจะต้องลองลองไปโทรลองไป
ครับ
convince ดูอีกทีนึง เพราะว่าอันนี้เข้าใจครับว่าตำแหน่ง
ได้
ไอ ที ก็หากันเยอะนิดนึง แต่ผมว่าวิธีการประมาณนี้นะครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาแบ่งปันข้อมูลกับเรานะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ